โอ้โห ถ้าเทียบบิ๊กมัมแล้วตัวแม่งเล็กจิ๋วเลยนะครับผม skill ผลักมา skill ผลักมา skill ผลักมาดิ skill ผลักมาดิ เออ skill ผลักมาดิ เออ ผมมีเคาน์เตอร์ คุณจะร้อง คุณจะร้องแตกมาเลยครับ โอ้โห แตกสาม
三刀流奥義。一大三千大千世界。
แตกครับผม ยับเยิน ไปซะตามโลกธาตุไปดิ ครับสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับผมพบกับ Channel Artornative กับเกม onepiece bountyrush นั่นเองนะครับผมนะในวันนี้นะครับผมพี่ก็จะมีเรื่องจะประกาศด้วยนะครับผมก็คือตอนนี้นะครับพี่หยุด stream ใน Facebook อย่างถาวรแล้วนั่นเองนะครับผมนะเพื่อนๆครับผมถ้าใครยังติดตาม Facebook พี่นะครับก็สามารถติดตามกันได้นะครับที่ Fanpage นะครับผมก็จะมีการแจกรางวัลแล้วก็มีกติกาแล้วก็มีโพสต์พูดคุยกันนะครับผมพี่หยุด จาก Facebook นะครับผมมาลงใน YouTube นั่นเองนะครับผมนะก็แต่ก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะเพื่อนๆครับมีหนึ่งตัวละครนะครับที่พี่จะต้องรีวิวให้ได้เลยนะครับผมนะเป็นตัวละครอะไรไปชมกันเลยดีกว่า นั่นก็เป็นดองกีโฮเต้นะครับผมชูก้านั่นเองนะครับผมนะหรือว่าผู้บริหารชูก้านั่นเองนะครับเขาจะชอบกินในมันเหมือนมันเป็นเชอร์รี่หรืออะไรอย่างนะครับผมนะเออนะครับผมนี่เป็นไง มันมันจะอารมณ์คล้ายๆมิสโกลเด้นวีคเลยนะครับผมแต่ว่าตัวละครนี้มาเป็นสายโล่แดงนะครับผมนะเออก็เป็นตัวละครที่น่าเล่นมากๆนะครับผม นะมาดู skill แรกกันหน่อยนะครับผมตุ๊กตาแบ่งจำนวนนะ ท่านี้ก็จะทำให้ศัตรูนะครับเกิดผลซัดปิวด้วยนะครับผมและท่านี้ระยะค่อนข้างไกลนะระยะค่อนข้างไกลเลยนะครับผมนะถ้าโดนก็คือแบบจะกระเด็นนะ โอเคนะครับท่าที่สองนะครับผมเป็นท่าเคาน์เตอร์นั่นเองนะครับผมเมื่อเคาน์เตอร์สำเร็จนะครับศัตรูจะเกิดเกิดอัตราของเล่นนะครับผมก็คือจะเป็นกลายเป็นของเล่นไปเลยนั่นเองนะครับผมนะแต่ถ้าจมแต่ถ้าเคาน์เตอร์ไม่สำเร็จนะครับ อัตราของเล่นจะเกิดขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับระยะเวลาแปดวิเลยนะอืม cooldown ก็ประมาณสามสิบสามวินาทีนั่นเองนะครับผม นะเป็นสายโล่ที่ค่อนข้างป่วนนะสายโล่เหมือนสายวิ่งอ่ะค่อนข้างป่วนเลยนะครับผมนะโอเคนะครับ skill เอ่อหรือ passive ของเขานะครับผมหลักๆเลยนะจ๊ะก็ทำให้ศัตรูนะครับอยู่ในอากาศของเล่น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะเมื่อโดนศัตรูโจมตีนะครับผมก็ คล้ายๆคุซันนั่นเองครับโดนโจมตีแล้วก็จะเป็นน้ำแข็งนะ มีการตายด้วยเป็นโล่ที่มีการตายด้วยนะครับผมแล้วก็ หลายๆอันนะซึ่งพี่ก็รู้สึกว่ามันก็โหดนะครับผมนะตอนนี้รับความเสียหายรวมถึงความเสียหายจากฐานะผิดปกติจะย่น cooldown skill สองด้วยนะครับและฟื้นฟูพลังชีวิตด้วย นะพลังป้องกันเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบ วินาทีนะครับ เมื่อโดนนะศัตรูซัดปิวอันนี้ก็จะคล้ายๆกับตันคิดก็คือจะเพิ่มเลือดคล้ายๆกับตันคิดนะครับผมนะเออเรียกได้ว่าโหดมากๆเลยนะสำหรับตัวนี้นะครับพี่ก็จะมาใส่เหรียญประมาณนี้นะอืมนะครับผมแล้วก็จะมาลงใน rank A นั่นเองนะครับผมนะ rank A ใครว่าไม่โหดนะครับผมมีโหดมากนะไปชมกันเลยดีกว่าว่าพี่จะเล่นรีวิวได้ถึงใจน้องๆหรือเปล่านะครับผมไปชมกันเลยดีกว่าไป โอ้โหถ้าเทียบบิ๊กมัมแล้วตัวแม่งเล็กจิ๋วเลยนะครับผมนะโอเคยึดธงไว้ฮะธงแรกฟืบนะครับผมสไตล์กันธงนั่นเองนะครับผม โอเคผม boost เกตธงไปก่อนใจเย็น เขามีเมาโก้ด้วยนะเมาโก้เขาจะพุ่งมานะครับผม ต้องระวังนะต้องระวังกันเลยทีเดียวนะ โอเค เดี๋ยวเมาโก้จะพุ่งมานะครับผมเราก็รอจังหวะ เราก็เติมเกตก่อนใจเย็น เฮ้ยเขาเดินมาว่ะ <laughs> เขาเดินมานะครับผมอาจจะ skill หนึ่งไปก่อนนะ skill หนึ่งเบาๆไปก่อนนะ กลายเป็นของเล่นไปซะ นี่แน่เป็นของเล่นไปนะครับผมนะอืมเป็นของเล่นมันจะไม่โดนความเสียหายนะครับนี่แหละนี่แหละ นี่แหละนี่แหละ เฮ้ยโดฟาต้องการอะไรจากเราเนี่ยฮะโดฟา เฮ้ย เกือบแล้วไหมล่ะนี่แน่ผลซัดปิวไปนะครับผม โอเค อืมตีตีเบาๆตีเบาๆจิ้วจิ้วไปนะจิ้วจิ้วไป โอเคนะครับผมโอ้ข้างบนโดนว่ะ เฮ้อหลบออกมาเอาหลบเฉยนะ โอเคครับผม เราจะกันธงนี้ไปก่อนนะจะกันธงนี้ไปก่อนให้โดฟาจัดการนะโดฟาเหมือนจะเลเวลร้อยนะค่อนข้างโหดนะครับผม โอเคต้องระวังเออมันมันโก้นะครับด่านนี้ต้องระวังมันโก้นะ โอเค แล้วเราไปยึดธงบนก่อนนะครับผม ไม่ใช่ยึดธงบนเออข้างบน โอเคยึดไปฮะ โรเจอร์ช่วยทำอะไรอย่างใช่ไหม ฮะโรเจอร์ จะแพ้ไม่ได้เราจะแพ้ไม่ได้ โอเคธงบนสวยครับผม อันนี้ก็เป็นสไตล์สายโล่นะเพื่อนๆนะครับผมคงจะไม่มีอะไรมากนะก็คือยึดธงอย่างเดียวนะครับ โอเคข้างบนได้อยู่นะ ทีนี้เราจะรอเมาโก้มานะครับผมเราต้องระวังเมาโก้นะ อืม โอเคอย่างนี้เราจะขึ้นไปกันไว้ข้างบนก่อนนะครับ ใครนู้จัดการได้อยู่นะเราจะกันข้างบนก่อนนะโอเค ยึดไปนะครับผมเราครอบครัวดองกิโฮเต้นี่เองนี่เป็นไง อืมจัดการไปก่อนนะครับผมนะ ระยะไกลไปก่อน อืม โอ้ยแรงจังเลยแรงจังเลย ครับผมยิงปิ้ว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 โอเคหูโหดจริงโหดจัดโหดจัดโหดจัดนะครับผม โดฟาโหดจัด โอเคจะลงไหมจะลงไหมอ่าไอ้อัวลงนะอัวลงนะโอเคอัวลงนะครับผมเฮ้ย อะไรวะ เกินไปพี่เกินไปพี่ เคาน์เตอร์ไปฮะ เคาน์เตอร์ไปเออโดนไปครับบอกว่ามันโดนจากไหนอะครับเนี่ย มาจากไหนโอ้มันไม่โดน damage อะมันเสียอย่างหนึ่งนะท่านี้มันศัตรูมันไม่ยอมโดน damage นะครับผม แต่แต่มันก็ถ่วงเวลาได้ประมาณหนึ่งแค่นั้นเองโอเคชนะไปฮะ มา แล้วครับผมนะ ด่านชาบันดี้อย่างเดียวเลยนะโคตรเกลียดเลยด่านเนี้ยโอเค ขึ้นไปฮะโอ้ยลูฟี่ตัวแม่งต้องการอะไรจากเราวะเฮ้ย วู้แย่นะครับผม ซึ่งแบบเราจะเสียโอกาสมากนะสำหรับลูฟี่นะครับ ถึงบอกว่า rank A เป็น rank ที่น่าเบื่อนะ อ่าลงไปตายฮะ โอเคเป็นของเล่นเลยฮะ นี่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 เป็นตอนเป็นของเล่นเราสามารถยึดธงยึดธงได้นะครับผม ตุ้งตุ้ง อ๋อโดนช็อตว่าวัยรุ่น เออโดนแท็กครับผมโดนแท็กหินนะ หนีไปไหน มันลงมาอีกฮะเดี๋ยวมันลงมาอีกมันรอมันรอมันรอจังหวะรู้ป่ะมันรอจังหวะมันลงมาอีก มาแล้วเห็นแวบๆเห็นแวบๆเห็นแวบๆนะครับผม โอเค คือมันจะรอมันจะรอมันจะรอเราขึ้นไปเว้ยมันจะรอเราขึ้นไปเว้ยซึ่งเราไม่ขึ้นหรอกจริง เราไม่ขึ้นหรอก ไล่เพื่อนเราไปอัดก่อนนะครับ ซึ่งเพื่อนเราแม่งก็ ไม่ทำอะไรเออดีมาก โอเคงั้นผมขึ้นไปฮะ เพื่อนลงมาแล้วโอเค เฮ้ยไปไหนจาน ไปไหนจาน โอเคโอ้โหเคาน์เตอร์พลาด หยุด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  โอเคสีธงฮะเดี๋ยวผมไปกันนู้นดีกว่าวะผมไปกันนู้นดีกว่า เพื่อนน่าจะไม่ไหวนะครับ อ๋อเพื่อนเป็นอาคาว่ะโอเคเรากันไว้ฮะ นี่แน่นี่แน่นี่แน่เอาดิเออเอาดิโคตรถึกอ่ะคือแบบจังหวะผมถึกมากนะครับ มาดิมาดิมาดิอืม ผมโดนแท็กหัวใจไว้นะ skill ผลักไปนะ เอ้ยโดนโหอะไรวะเนี่ยโดนล่างวะ ไม่เป็นไรฮะ อ้าวแล้วมันจะกันอะไรมันก็ลงไปยึดโอ้เพื่อน ไม่ให้ใส่โล่กันนะ ก็แพ้หรอก คืออาคาแม่งกันอย่างเดียวเลยเว้ยเออมันจะกันขนาดนั้นเลยวะมันจะโหดขนาดเลยเพื่อน เพื่อนกันไม่ได้เดี๋ยวเพื่อนกันไม่ <laughs> นะครับผมใส่โล่ก็ต้องเล่นประมาณนี้นะอันนี้มันเป็นแบบสายโล่ที่มีเคาน์เตอร์ด้วยนะครับค่อนข้างค่อนข้างดีนะค่อนข้างมีประโยชน์เหมือนกันนะ อืมผมเติมเกรดธงก่อนนะ ทีนี้ข้างบนเราน่าจะไม่ไหวนะครับผมถ้าถ้า อ่าโอเคฮะ โอเคจัดไปฮะ โอเคเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ไม่สำเร็จนะครับก็สามารถเป็นไอ้นี่ได้เหมือนกัน อืม skill ผลักไปนะ โอเคสวยครับผมโอ้โหแพ้ว่ะเพื่อนบอกแล้วมันกันธงไม่ดูอะ โอเคได้อยู่ มาได้มาได้ธงกลางเพื่อนเพื่อนไหวเพื่อนไหวโอเค
Oh no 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 そんなの嫌。 Oh no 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 それはダメよ。 Oh no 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 寝不足で今日もフラフラ。 ななな Oh no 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 泣かなダメよ。 Oh no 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 言ってるでしょ。
รึบมาแล้วจ้าชูก้า โอเค อ่าโอเคโอ้
What? What the fuck?
โหอะไรของมันวะเฮ้ย เอ้า บุกก็ได้วะ คือมันเจอทีมไม่ค่อยเป็นงานนะครับผมนะ น่าเบื่อนะ โอเคผมลงไปข้างล่างกันนะ เขาไม่ได้เติมเกต เขาไม่ได้เติมเกตไว้นะ อืมก็เป็นไอ้นี่ไปดิครับรออะไรฮะ โอเคผมผมไม่แน่ใจว่า damage เขายังเข้าผมหรือเปล่านะไม่เข้าอ่ะเออมันทำอะไรผมไม่ได้เลยวะ <laughs> เจ๋งว่าเออผลักไปดิเออและ อุ๊ย เถื่อนเถื่อนเถื่อน skill ผลักมา skill ผลักมา skill ผลักมาดิ skill ผลักมาดิเออ skill ผลักมาดิเออ <laughs> skill ผลักมาดิคิด skill ผลักมา ก็บอก skill ผลักไง อืม skill ผลักมาอ้าวเฮ้ยมันนิ่งเลยเว้ยเฮ้ยมันนิ่งเลยเว้ยมันนิ่งมันนิ่งมันเป็นของเล่นแล้วมันนิ่งเลยเว้ยมันนิ่งยาวเลยเว้ยมันนิ่งยาวเลยเว้ยมันนิ่งยาวเลยเว้ยเออเออมันนิ่งยาวมันนิ่งยาวเลยเว้ยขอเติมขอจะเติมเกจเพื่อน จะเติมเกจเพื่อนเอาตายไปดิเออผลักไปนะครับผมนะ มันน่าจะหลุดนะครับผมมันน่าจะหลุด อืมเคาน์เตอร์ไปดิโอ้เคาน์เตอร์แม่งใกล้ไปหน่อยวะ เฮ้อ เอาละครับสองหนึ่ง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 สองหนึ่งครับผมอืมสองหนึ่งครับหลบได้ฮะสองหนึ่งสองหนึ่งไปดิสองหนึ่งไปดิเออโดนไปดิเออไปดิสองหนึ่งไปดิ ติด boost fucking boost ไปฮะ fucking boost ไปดิเออทำไมทำไมทำไมอืมเดี๋ยวผมมีเคาน์เตอร์ก่อนนะคุณจะรู้คุณจะรู้คุณจะรู้ถ้าผมมีเคาน์เตอร์คุณจะร้องคุณจะร้องแตกมาเลยครับโอ้โหแตกสาม
大丈夫さ前に進もう。太陽もいつも胸に嵐が来たら肩組んでその先の光を見よう。夢のかけら集まれば明日に向かう地図になる。だから同じ旗のもと願いを捕まえようよ。僕らは一つワンピース。大丈夫さ、前に進もう。太陽をいつも胸に嵐が来たら肩組んでその先の光を見よう。夢のかけら集まれば明日に向かう地図になる。だから同じ旗のもと願いを捕まえようよ。僕らは一つワンピース。
โอ้โหมาดูสกอร์นะครับผมโคตรเถื่อน วัยรุ่น แต้มหมื่นเพื่อน เอาละครับเป็นยังไงกันบ้างครับผมคือต้องบอกว่าโอ้โหตัวละครแบบมันเกรียนมากๆนะครับผมแล้วก็มันเล่นถ้าเล่นพอเป็นนะเมื่อกี้คือแบบว่าจังหวะได้นะครับผมนะคือกันธงบ้านก็เลยนะแล้วก็แบบเกือบตายหลายทีนะครับผมนะคือต้องบอกก่อนนะครับว่า ไอ ดี นี้ sub มันน้อยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของแท็กคือยังน้อยอยู่นะครับผมดังนั้นมันก็จะยังไม่ได้สุดในความถึกนั่นเองนะครับผมแต่เราลองคิดภาพนะครับว่าซาซูก้านะครับคุณปั้นนะครับผมแล้วก็สามารถใส่โซออนแกนไลน์ได้นะครับผมคือแบบมันจะเป็นตัวละครที่โคตรเก่งนะครับผมนะเออมันถึกมากแล้วมันก็ปวดนะครับไอ้ skill ของเล่นอย่างที่เห็นนะครับผมคือมันจะผลักเลยนะครับมันจะผลักแล้วก็โดนหมดเลยนะครับผมตัวละครที่เฮ้ยแม่งสุดจริงนะสำหรับดองกิโอเต้ชูก้านั่นเองนะครับผมนะนี่เป็นไงโคตรน่ารักนะครับผมนะเออก็ถือว่าเป็นตัวละครที่เกรียนและเล่นได้นะครับผมใน meta นี้ก็เป็นตัวละครที่น่าเล่นมากๆเลยนะครับผมยังไง ชมคลิปผมแล้วฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับผมทุกคนที่ติดตามทุกคนที่ subscribe นะครับผมมีโอกาสลุ้นใน ไอ ดี นี้ด้วยนะครับผม ไอ ดี นี้พี่แจกนะครับผมพี่แจกนะย้ำนะครับผมกติกานะครับผมเดี๋ยว รอติดตามกันที่ Fanpage นะครับผมพี่มีกติกาให้ชมกันแน่นอนนะครับขอเวลาเซตกติกานิดนึงนะครับผมนะแล้วพบกันใหม่นะครับสำหรับคลิปหน้านะครับจะให้พี่รีวิวตัวละครอะไรอีกนะครับหรือทำอะไรเกรียนๆอีกก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผมนะเออนะก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ คลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับผมและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะครับ แล้วก็สามารถเข้าไปติดตามเพจ Artornative ได้นะครับ เรามีการแจก ไอ ดี และมีการ stream ทุกวันหนึ่งทุ่มนะครับผมยังไงฝากกดติดตามกันด้วยนะจ๊ะลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ และพบกันใหม่คลิปหน้ากับ Artornative สวัสดีครับผม